สวัสดีค่ะโรงอิฐทรัพย์บุญส่งค่ะ เรามาทำความรู้จักกับอิฐที่อยู่ด้านหลังนี้กันนะคะ อิฐตัวที่อยู่บนแป้นนี้จะเป็นอิฐแปะโบราณค่ะ ซึ่งรุ่นที่เราแนะนำมาในวันนี้จะเป็นอิฐแปะโบราณรุ่น 19 เซนติเมตรค่ะ อิฐแปะโบราณรุ่น 19 เซนติเมตรจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 6 เซนติเมตรหนา 2 แล้วก็ยาวที่ 19 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งอิฐแปะโบราณตัวนี้เป็นอิฐที่ทำด้วยมือค่ะ และเผาด้วยเตาแกลบนะคะ สำหรับการใช้งานตัวอิฐแปะโบราณตัวนี้ใช้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงเราใช้ปูนกาวหรือกาวตะปูในการติดอิฐเข้ากับผนังได้เลยนะคะสำหรับผนังปูนให้เลือกใช้ปูนกาวค่ะ ส่วนสำหรับผนังที่มีพื้นผิวที่มีความมันให้เลือกใช้กาวตะปูนะคะ เมื่อแปะอิฐเสร็จแล้วท่านใดที่ชอบความเข้ม สีเข้มๆให้เลือกใช้ TOA 100 ในการเคลือบอิฐค่ะ แต่ถ้าชอบผิวอิฐที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วให้เคลือบเป็นซิลิโคนนะคะ มาดูผลงานที่ทำเสร็จแล้วกันค่ะ อิฐตัวนี้ตกแต่งง่าย และก็เหมาะมากๆกับพื้นที่ที่จำกัดเรื่องน้ำหนักนะคะ กำแพงอิฐที่ได้จะดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทโทรสอบถามทางเราที่โรงอิฐทรัพย์บุญส่งได้เลยค่ะ อยากมีกำแพงอิฐสวยๆที่เป็นอิฐจริง เลือกใช้อิฐแปะโบราณนะคะ